สวัสดีค่ะพี่น้อง พบพ้อกันอีกแล้ว กับแมวเหมียว <laughs> พ่อแม่นเขาบอกอยู่ แมวเหมียว ช่อผกาคนสกล Channel ค่ะ อันนี้แมวเหมียว แมวจรเนี่ยพี่น้อง เฮือนพี่สาว อันนี้ค่ะ พ่อเกือทุกมื้อทุกมื้อเลยมาเกือ มันมีอยู่สี่โต แม่มันมาคลอดลูกแล้วแม่มันอันตาย ตายแต่น้อยๆ สองตัวหันเสียแล้ว นี่เหลือสองตัว อ้วนๆ ดำๆ พี่น้อง พ่อเนี่ยมาเกือตลอด นี่ซื้อปลาทูมาให้กินตลอด เอาไปอยู่นำบ่ไป อยู่เฮือนก็ดี แมวดำนะ <laughs> อ้วนนักตึ้งเลยพี่น้อง นักๆ ซะนะ แมวจรบ่จรแล้วเนี่ย อีพ่อเกือ เลี้ยงแต่น้อยๆ บักความแปร งามงาม เฮือนพี่สาวมีคนอยู่ค่ะพี่น้อง เราอยู่เมืองนอกพุ้น ลูกหลานก็บ่อยู่ เขาไปเฮ็ดงานกรุงเทพฯ กรุงไทยเบิด หลานแม่ญิงก็อยู่นำแม่ เฮือนเลยเป็นเฮือนบ่มีคนอยู่คนหยัง แต่ว่าแม่ก็มาอยู่เรื่อยดอก นั้นหมากมี่ค่ะ เฮือนพี่สาวมีหลายเด้อพี่น้อง ผลหมอกผลไม้ลาวปลูกไว้ ดินลาวดี ตะกี้ก็หมากส้มผู้แหละค่ะ อยู่นี่ หมากส้มผู้แถวนี้เพิ่นบักออก นี่เด้ต้นหมากส้มผู้ อันนั้นก็หมากเม่าต้นนะ ต้นหมากเม่า อันนั้นวัดพี่น้อง วัดหมู่บ้าน วัดโนนสว่างภิรมย์ ยามเป็นการเป็นงานบุญผะเหวดบ้านที่ข่อยเฮ็ดคักคัก เฮ็ดใหญ่ ยามบวชชีบอกชีพราหมณ์คนมาทั่วทีปทั่วสารทิศเด้อพี่น้อง วัดใหญ่ วัดดังพร้อม บ้านนาคอย น่ากับบุญกฐินนะ แป้งแป้งละช่วงแลงพี่น้อง 5 โมงแล้วข่อยมาเนี่ย แวะมาเบิ่งไว้ อันนี้ก็หมากฮุ่งเพิ่นนั่นไว้ ต้นหมากเม่า ดักออกมันใกล้งานเขาเจ้าก็เลยบักออก ส้มผู้อยู่นี่ หมากมี่ ดกไอ้ดีเฮือนพี่สาว อันนั้นก็หมากไอ้ ข่อยคิดชื่อบ่ออกพี่น้อง ลิ้นจี่ หมากม่วงมัน อันนี้ก็ดี อันนี้หมากกล้วย หมากกล้วยหน่วยใหญ่ๆ เฮือนพี่สาว เป็นตลอดเด้อพี่น้องเนี่ย ที่ลูกชายพัดมาแต่นครพนม อันนี้พี่น้องมันโค่น มันหนักหลาย เบิ่งหวีมันเด้อพี่น้อง โอ้ มันค้ำบ่อยู่ มันหน่วยใหญ่หลาย หมากข้าวนี่ มันหักลง มันควรเป็นใหม่ คนบ่อยู่พี่น้อง มันก็อยากหกอยากอันนั้นเนี่ย อันนี้หมากมี่ก็ดี ต้นนี้ก็ดกดกพี่น้อง หมากมี่เพิ่น กินบ่ทัน กินบ่หวาดบ่ไหว ทั้งเดือหัน แบ่งพี่แบ่งน้องนั่นนี่ ผู้นั้นผู้นี้แน่ เรื่องเจ้ามาเอา ซาเล้งนี่แหละพี่น้องซาเล้งคันนี้แหละที่ข่อยแก่ไปอัน เติมเกิดเติมแก๊สพาน้องมีตังไปหาหมอก็ดี ไม่ได้ซ้ำหนึ่งเด้อพี่น้องซาเล้งนี่กระทนเลยเด้อไปอ้อมทีบอ้อมแดน <laughs> แต่บ่ว่ามันสิตายกลางแต่ว่าเอาไปเติมแก๊สบ่เคยตายกลางทางกี่เดือนแล้วค่ะ ก็ได้อยู่ว่าจังซี่ก็ดี เป็นแบบนี้ก็ดีเนาะเหมียวเอ้ยอันนี้ ก็น่ารักแท้เลย อีเหมียวลี่อยู่เฮือนหั่นอันอีโชคดีหั่นดื้อดื้อ ไปอยู่เฮือนน้ำใครล่ะบ่ อันนี้พี่น้องละมุดเฮือนพี่สาว เป็นตลอดปีละมุดแล้วหันดกดก ดกเลย หลายปีแล้วละมุดต้นนี้พี่น้อง เด้เด้ ต้องบิไปโบมพี่น้องละมุด เฮือนข่อยกับปลูกคือกัน มันเคยขึ้นจุด ละมุดเลยพี่น้อง มันจูดอันนี้โฮมบ้านนี่ ละมุดเพิ่นก็ดี บักละมุด หวาน ต้นนี่หั่นหน่วยใหญ่ๆใช่ละพี่น้อง มันเป็นหลายปีแล้วต้นมันก็บ่อยากอันนั้นคักปานใด ละมุดพี่น้อง นั่นเทื่อก็สุกคาต้นอยู่ มันเป็นหลายปีแล้วมันก็เลยอยากอัน นั้นเนี่ยเดี๋ยวพี่น้องเอาก็เป็นแบบ คืออยากอันนั้นได้แล้วเนี่ยสุกได้แล้วตอนนี้ เดี๋ยวถ่ายอีโพมะเกลือลูก เดี๋ยวโพมากจะมะเกลือ ไม่ได้มีแนวกินอยู่นี่ แก้วมังกรกับวสันเด้อพี่น้องนี่ยามปิ่นนี่หั่น ดกขนาดเลย อันนี้ก็มะพร้าวน้ำหอมยาย ของพี่สาว น่ะก็ต้นมักมี่ต้นน่ะก็ดีเนี่ย อันก็ต้นมะพร้าวกันเนี่ย แก้วมังกรยามปิ่นหั่น ดกค่ะ เดี๋ยวยามแม่เพิ่นจะมาปลูกผักอยู่นี่แหละหน้าหนาวแล้วก็จะมาปลูกอยู่นี่ แล้วปลูกเพชรพี่น้อง เริ่มปลูกแล้ว มะเพชรอหย่างนี้เบะมะเขือนัง นี่พี่น้อง ตะกี้เราปลูกไว้สั่นตัวจักหน่อยหันผักสลอกผักสลัดคะน้า มะเขืออย่างอันนี้เรามั่งอันออกแล้วก็สิปลูกใหม่เฮ็ดใหม่ปลูกใหม่ เดี๋ยวให้มันงามเดี๋ยวจะมาถ่ายเบิ่งอีกค่ะ เบี้ยผักอย่างนี้เบี้ย เนี่ย ผักกาดสอยพี่น้อง หวานบ่เด้อ บักมี่ต้นนี้คือบ่จับ ปีนี้หั่นน่ะ นี่มีต้นบักเขียบเนี่ย นั่นลงแล้ว ต้นบักเขียบหนัง คนบ่อยู่ก็เลยอยากฮก บ่มีคนมานอน อ้อยเพิ่น โอเคนะคะพี่น้องเนาะ มาแป๊บๆ ค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดชม กดติดตามนะคะเด้อ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย พี่น้อง ลมหนาวเข้ามาแล้ว เขาว่าพายุเข้า ครึ้มเบิดมื้อได้มื้อนี้ วิน ลมว่าซั่นตั๊ว ลมหนาวเขาว่า มาแล้วหลานน้อย มา